โอเคนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันช่วงเย็นนะฮะสำหรับวันนี้นะครับอยากจะมาบอกว่าหลายๆคนที่กังวลเรื่องของการล้างรถนะครับตอนนี้นะครับที่ร้านเราเนี่ยนอกจากงานล้างรถเคลือบสีขัดสีเคลือบแก้วไม่ว่าจะบริการไหนก็ตามนะครับเราฆ่าเชื้อภายในห้องโดยสารให้ด้วยนะครับไอตัวนี้นะครับเราบอกเลยเลยว่าไม่ใช่แอลกอฮอล์นะครับเป็นตัว เขาเรียกว่าไฮโดไฮไฮ ไฮโปคลอรัสนะครับ เป็นน้ำยาอิเล็กโทรไลต์นะครับฆ่าเชื้อไวรัสได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคันนี้เป็นคันที่สามของร้านแล้วนะครับในช่วงนี้ที่เข้ามาก่อนหน้านี้เราจะใช้ไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์นะครับบางๆนะครับเช็ดไปตัวรถก็ตามหรือว่าจะเป็นการอบโอโซนก็ตามนะครับสิ่งเหล่านั้นมันจะมีผลให้กับรถที่เซนซิทีฟเรื่องของสีนะครับแต่ว่าตอนนี้ตัวน้ำยาไฮโปคลอรัสเนี่ยครับไม่มีผลกับ สีรถนะครับไม่มีผลกับตัวหนังของรถด้วยแล้วก็ฆ่าเชื้อได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ปกติอันนี้เล่าก่อนนะฮะเพราะว่าในส่วนของน้ำยาไฮโปคลอรัสเนี่ยปกติเนี่ยใช้อยู่ในทางการแพทย์ ในส่วนของการทำฟันแล้วก็การล้างเนื้อสัตว์การล้างอาหารนะครับอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งอันนี้เป็น ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ที่ร้านนะครับแต่ว่าในส่วนของตัวรถเนี่ยเดี๋ยวผมฉีดให้ดูนะเบื้องต้นเล็กน้อยนะครับอันนี้ฉีดให้ลูกค้าอันนี้กดกดที่ตัวนี้นะกดสองทีเดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนมามาอันนี้นะ เอาให้ดูก่อนเปิดประตูเลยครับอ่า เปิดประตูไปได้เลยครับตรงนี้ก็จะสามารถฉีดได้หมดเลย อ่ามันจะเป็นละอองนะครับออกมา อย่างนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวไฮโปคลอรัสนะครับไม่ใช่แอลกอฮอล์นะฮะบอกเลยว่าไม่ใช่แอลกอฮอล์นะครับไม่ใช่แอลกอฮอล์นะครับตัวนี้เป็นตัวฆ่าเชื้อนะครับ ฆ่าเชื้อโรคได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็เป็นรถของท่านเจ้าของรถนะครับซึ่งมาล้างรถร้านร้านเราบ่อยๆอยู่แล้วอันนี้เคลือบเบาะเรียบร้อยนะครับเคลือบเบาะเสร็จนะครับผมก็จะทำการเคลือบตัวไฮโปคลอรัสอันนี้อีกหนึ่งครั้งเพื่อฆ่าเชื้อนะฮะแล้วก็ในส่วนของการพ่นอย่างเงี้ยข้อดีของมันก็คือว่าเราจะได้ recheck นะครับในการทำความสะอาดรถอีกหนึ่งครั้งนะครับนี่ในหัวเกียร์ในส่วนที่โดนบ่อยๆจะเป็นหัวเกียร์เช็ดได้เลย เช็ดได้เลยนะครับก็สารไฮโปคลอรัสตัวนี้ไม่มีผลนะครับบอกเลยไม่มีผลกับสีสีของรถเด็ดขาดนะครับอันนี้กล้ายืนยันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ครับ ดูกันนะครับ เดี๋ยวผมขอกลับเป็นกล้องหน้านะ ครู่นะ ครู่นะครับขอกลับเป็นกล้องหน้าหน่อย โอเคพามาดูกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ นี่นะครับในส่วนของตรงนี้นะ เราพ่นตัวสารไฮโปคลอรัสเข้าไปนะครับเป็นละอองบางๆนะครับ เข้าตัวรถทั้งหมดนะครับตัวนี้ฆ่าเชื้อได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอันนี้ผมนะครับยืนยันได้เลยแล้วก็มีนะครับเอกสารยืนยัน มาด้วยนะครับเป็นการทดลองทางวิทยาศาสตร์จริงๆนะฮะตัวสารไฮโปคลอรัสนี้ครับเอ่อเป็นสารอิเล็กโทรไลต์นะครับเป็นน้ำยาเป็นกรดไฮโปคลอรัสนะครับอิเล็กโทรไลต์นะครับที่ สามารถฆ่าเชื้อได้จริงๆนะครับตัวนี้นะครับไม่ใช่แอลกอฮอล์นะครับแล้วก็สามารถโดนได้ทุกจุดเลยเห็นไหมครับแล้วก็ไม่มีผลแน่นอนครับไม่มีผลแน่นอนกับทางตัวสีรถแน่ๆครับ อันนี้เรามีบริการให้กับรถทุกๆคันนะครับที่เข้ามาทำการบริการไม่ว่าจะเป็นล้างรถเคลือบสีธรรมดาก็ตามหรือในส่วนของอ่าจะเป็นเคลือบแก้วก็ตามเคลือบแก้วเราทำให้อยู่แล้วนะฮะไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวผมฉีดตรงฉีดพ่นตรงส่วนคอนโซลให้ด้วยเนาะ นี่ครับฉีดพ่นตรงส่วนคอนโซลให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงต้องเช็ดใหม่นะครับ นี่ตรงโซนนี้มันจะมีคราบน้ำยาอยู่เล็กน้อย ผมฉีดให้เลยนะครับแล้วก็ตัวน้ำยากรดไฮโปคลอรัสตัวนี้นะครับสามารถทำปฏิกิริยากับไวรัสได้ภายในสิบห้าวินาทีเท่านั้นนะครับจะบอกว่าเร็วมากๆนะครับถ้านี่ครับตัวตัวผลิตภัณฑ์หรือ product ของเขาจริงๆก็จะเป็นขวดเล็กๆอย่างนี้ เป็นขวดเล็กๆอย่างนี้ เป็นขวดเล็กๆเท่านี้นะครับก็สามารถฉีด พ่นได้เช่นกันนะครับตัวไฮโปคลอรัสนะครับ อันนี้ฉีดเยอะแล้วโอเคนะ อันนี้เดี๋ยวให้ทางทีมงานเช็ดก่อนนะครับให้เรียบร้อยก่อนนะครับสำหรับ จะบอกว่าช่วงนี้นะครับ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับกับทางร้าน RPM Auto Detailing นั้นเรานอกจากในเรื่องของการเคลือบแก้วนะครับเคลือบสีรถแล้วล้างรถปกตินะ อันนี้เป็นบริการที่เรามอบให้ฟรีทุกๆคันนะที่เข้ามาทำการ ล้างรถเคลือบสีทุกๆคันเลยทีเดียวสำหรับใครที่ ต้องการความมั่นใจต้องการคลีนรถให้สะอาดทั้งภายนอกและภายในอันนี้ช่วยได้นะครับถ้าถ้ายังไม่ได้ซื้อใช้นะครับไม่ว่าไม่รู้ว่าที่ไหนจะทำได้ที่เรานะครับทำให้ฟรีนะครับผมเน้นย้ำว่าฟรีคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับขอบคุณท่านเจ้าของรถมากๆครับที่ให้ความไว้วางใจนะฮะมา ทำการบริการกับเรานะครับแล้วเราก็จะมอบสิ่งดีๆอย่างนี้ให้ตลอดไปนะครับวันนี้มิกกี้นะครับ RPM Auto Detailing ต้องขอลาท่านผู้ชมนะครับ ไปกับความปลอดภัยความสะอาดอย่างนี้ตลอดไปวันนี้มิกกี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับนี่ครับ